มาแล้วมาแล้วว้าวโอ้แกงเหลือง นี่จะเป็นลาวท้องปลากระพงนะฮะที่เห็นอยู่นะ
คือมันจะแบบไม่แห้งๆอ่ะ มันจะมีความแบบดึงๆให้เราได้เคี้ยว
ใช่โอ้โหดูเขาใส่กุ้งมาดิไม่ใช่กุ้งปกติอะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นปูผัดกะทินะเป็นปูเนื้อนะทุกคนนี่ให้ดูกล้าม <laughs> กล้ามโคตรใหญ่เลยแม่จ๋าโอ้ยเธอตัวโคตรใหญ่ปูมังกรเจ็ดสีนี่โอ้โห
เทียบกับตัวเปป้าก็คือจะตัวใหญ่กว่าเปป้าแล้วนี่
นี่ตัวเอ้ยเป็นๆเลยนะนี่ทุกคนนี่โอ้ตัวใหญ่มากโอ้ยแล้วให้ดูปูเขาดินะ ดูโอ้ใหญ่กว่ามือ ลองไปป้าลองจับดู
เราจับมาดู
ตัวเท่าน้องไปป้านะเอา นี่เอาไปชั่งให้ดูเห็นไหมฮะ ตัวหนึ่งคือเป็นโลโลกว่าด้วยไม่ใช่โลเดียวนะทุกคนนี่ตัวโคตรใหญ่ไซส์ก็จะเท่าๆกันหมดเลยนะนี่นะมีให้เลือกแบบนี้คือทุกอย่างทุกตัวนะก็จะเป็นๆหมดเลยนะนี่อยากให้ดูอันนี้จะเป็นกั้งแก้วนะครับเป็นกั้งแก้วไซส์ยักษ์เลยทุกคนใหญ่กว่าแขนผมอีกอันนี้คือว่ายน้ำแบบเป็นๆเลยนะนี่ปลากงปลาเก๋าที่นี่อันนี้จะเป็นปลาเก๋าดำนะครับนี่แล้วก็มีปลากระพงนะทุกอย่างคือว่ายน้ำหมดเลยมียันแมงดา <laughs> อยู่ในบ่อทุกอย่างคือเป็นหมดปูมงปูม้ากุ้งกามกามอะไรก็คือมีนะฮะและนี่หากินยากมากจะเป็นกุ้งตะกาดพี่เขาบอกว่าเนื้อหวานมากอันนี้ผมก็อยากลองเหมือนกันนะนี่
จะบอกว่าเนี้ยหากินยากมากเป็นปลาเก๋ากุดตลาดนะนี่พี่เขากำลังตักเลยโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่ชัดโอ้ตัวใหญ่จริงเปิดให้ดูนะอันนี้เป็นปลาเก๋ากุสลาดนะครับอันนี้คือหากินยากดูลูกดู
โอ้ยมาเห็นไหม
ตกใจไหม ชอบไหม <laughs> อยากกินไหมลูกไม่เอา <laughs> เดี๋ยวแม่กินหมดแหละตัวหนึ่งก็คือใหญ่มากแล้วอันนี้เป็นแบบเป็นๆนะทุกคนนี่เอาไป
เธอให้ดูหอยแครงเขาก็คือมาแบบสดๆตัวใหญ่เลยอ๋อนี่หยิบอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นๆนะ
ใช่มันเป็นเลยลิ้นยังปิ้นอยู่เลย
ตัวใหญ่ๆแบบนี้หอยแมงภู่ก็มีเนาะใครอยากกินนะ
เอาจริงวัตถุดิบเขาสดเหมือนอยู่ตลาดปลาเลยนี่พี่เขามาให้ดูเป็นกุ้งแชบ๊วยนะเพิ่งมาสดๆใหม่ๆเลย
โอ้ตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะทุกคน นี่ตัวไปบ้านเราเอามือมาเทียบหน่อยลูกไปบ้าน
มามือมาเทียบให้หน่อย
เรามาเทียบหน่อยโอ้โหดูดิ <laughs> กุ้งแชบ๊วยตัวเท่ามือไปบ้าเอา
ตัวใหญ่จริง
นี่ให้ดูอันนี้จะเป็นปลาเต่าเต้ยนะฮะนี่อันนี้พี่เขาบอกหากินยากอยู่เหมือนกันนะนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยโอ้โหดูไซส์ดิไซส์ใหญ่มากทุกคนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปัญญาซีฟู้ดนะฮะที่เกษตรนวมินทร์ครับทุกคน
อาหารที่นี่เขาก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดอาหารปักใต้อะเธอปกติเราชอบมากอยู่แล้ว
และนี่ให้ดูอร่อยมากอร่อยดูโอ้โหมิชลินได้ทุกปีอะตั้งแต่ 2019 ถึง 2024 ปีนี้ใช่ไหม 2024 อะ
ใช่คือ6 ปีซ้อนอะเธอ
6 ปีคือได้รวดเลยส่วนใหญ่ราคาเขาจะประมาณ 200-300 นะแล้วแต่อย่างเนาะแต่ถ้าซีฟู้ดข้างล่างเขาขายอะไรตามน้ำหนักปะ
ใช่ถ้าเป็นซีฟู้ดเป็นเขาก็ขายตามน้ำหนักเลย
อ่ะเธอสั่งไปก่อน <laughs> ไปป้าหนูอยากกินอะไรคะลูก
อยากกินกล้วยมันทอดค่ะ
กุ้งมันทอดกุ้งมันทอดเป็นไง
ทอดมันกุ้งเหรอกุ้งมันทอด
<laughs> ทอดมันกุ้ง <laughs> มาแล้วมาแล้วว้าวโอ้แกงเหลือง <laughs> มาเป็นหม้อเป็นชามใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่จะเป็นลาวท้องปลากระพงนะฮะที่เห็นอยู่จะนุ่มมากทุกคนตรงเนี้ยบอกเลยนี่อันนี้เป็นกุ้งทอดใบเล็บคุดนะฮะผมให้ดูโอ้โหดูเขาใส่กุ้งมาดิไม่ใช่กุ้งปกติเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
เอาจริงใบเล็บคุดคือหากินยากนะเธอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นปลากุเลาแดดเดียวนะฮะเวลากินนี่บีบมะนาวใส่เนาะ เป็นปลาแดดเดียวแบบรสชาติออกเค็มๆนิดนึงอะนะ
ใช่แล้วแบบมีมะนาวตัดเผ็ดตัดเปรี้ยวกับพริกไปนะเด็ด
แล้วนี่อันนี้จะเป็นหมูโคนะผมให้ดูทีละอย่างเป็นหมูโคเป็นหมูของทางภาคใต้จะเป็นหมูสามชั้นทอดแล้วมาคลุกซอสแบบนี้เนาะ
ใช่พี่เขาบอกว่าที่เอาไปทอดนะคือมันจะไล่มันออกไปไง
นี่อุ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ของใครคะลูกของหนูเป็นทอดมันกุ้งเนาะชิ้นใหญ่ๆโอ้โหแต่ละอย่างสั่งมาสีสันอาหารใต้คือจะเป็นแบบสไตล์เนี้ยเนาะอันนี้ก็คือขาดไม่ได้จ้ะกุ้งผัดสตอกะปิเนาะกะปิสตอของแบบไปร้านใต้ก็คือต้องสั่งอ่ะ
ของโปรดเลย
ใช่สตอกรุบๆนะฮะกับเนื้อกุ้งเด้งๆเนาะ
เธอแล้วดู กุ้งก็คือมาตัวใหญ่อีกแล้วจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นปูผัดกะทินะเป็นปูเนื้อนะทุกคนนี่ให้ดูกล้าม กล้ามแบบเล่นเวทมา3 ปี
ชอบความที่แบบเขาแกะมาให้แบบพร้อมทานเลย
ใช่นี่ผัดกะทิมาหอมๆเหลืองๆแบบนี้นะเป็นสูตรของทางภาคใต้นะทุกคนเดี๋ยวลองกินให้ดูเลยดีกว่ามาคนนี้คือกินไม่รอหมามีแล้วอ่ะ ของโปรดเขาแล้วทอดมันกุ้งชิ้นใหญ่มากดู โอ้ยมีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วยเดี๋ยวนี้รู้จักโชว์
แต่ป้ากินให้หมดเลยนะโอเคไหม
เอาไหมหมดให้หมดหมด4 อันเลยนะโอเค
<laughs>
โอ้ยคำใหญ่เกิน
รู้จักเล่นรู้จักเล่นเขาขอลองราวท้องปลากระพงเธอหน่อย
ราดไปเลยแม่ราดไปบนข้าวนะโอ้โหดูชิ้นนึงดิ มาร้อนๆใหญ่ๆแบบนี้แม่เอ้ยดู
และน้ำแกงก็คือมาแบบข้นมากค่ะ
ให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ราวท้องปลากระพงนะฮะ
อืม
คือขบเบาๆอ่ะ
ฮะ
หลุดเลย
เธอ
ดูดิ
แล้วตรงเนี้ยมันจะมีความนุ่มมาเหมือนมันมีมันแทรกอยู่ด้วย
ใช่มันมีมันแม่มันแทรกอย่างที่พี่บอกอ่ะ
ใช่
กัดเข้าไปนี่คือแทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
โอ้โหเธออันนี้แหละแบบรสชาติที่ตามหาเลยคือเข้มข้นมากแล้วเผ็ดร้อนออกเปรี้ยวนิดนึงเขาขออีกชิ้นหนึ่งนะติดใจแล้ว
นี่ เอาไปเลยไปเลยชิ้นใหญ่ด้วย ราวท้องพี่
อืม
มันจะมีก้างนิดหน่อยเนาะข้างในเนาะแต่เนื้อมันจะนุ่มเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ ฮะ อืม
เนี่ยให้ดู
โอ้โห
texture มันจะมีมันแทรกอยู่เห็นไหมฮะ
คือมันจะแบบไม่แห้งๆอ่ะมันจะมีความแบบดึงๆให้เราได้เคี้ยว
เนาะ ใช่ หาย โอ้โหดูแล้วกุ้งมองถ้าไม่เห็นใบเล็บครุฑแล้วเอาจริง
กุ้งก็คือตัวใหญ่ไม่แพ้กัน
เอา กรอบๆแบบนี้เนอะเธอ
อืมมา
ทั้งกุ้งทั้งใบเล็บครุฑนี่
ไอ
กรอบ
ใบเล็บครูเขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ
ๆใช่ใช่ แม่เลอะอีกแล้วลูก แม่หนูเลอะตลอดเลย
ตรงนี้สองข้างเลย
เลอะสองข้างเลย เผ็ดไหมเผ็ดไหมน้ำจิ้ม
ไม่ค่อยออกเผ็ดมากแบบเปรี้ยวหวาน
อ๋อกินกับกุ้งกับใบเล็บครุฑอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องลองต้องลองอันนี้ใครมาต้องลองนะนี่แล้วจะบอกว่าตัวแกงเหลืองนี่เขาจะมีผักแกล้มมาให้ด้วยแม่รับหน่อย
ขอลองปูเนื้อผัดกะทิเขาหน่อยเอาจริงนี่เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลยนะเธอ
นี่เขาผัดมาหอมๆเนาะใส่สมุนไพรหอมแดงโอ้โหดูกล้าม ใส่พริกใส่ตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ดู กล้ามโคตรใหญ่เลยแม่จ๋า
อืม
กล้าม
เนื้อปูคือสดหวานมาก
ใหญ่มากอะเธอ รสชาติน้ำเขาเป็นไง
เธอเอาจริง feel คล้ายเหมือนหลนปูของไทยเหมือนกันนะ
หล่นปูเหรอคล้ายๆหล่นปู
ใช่ ใช่ใช่แต่มันจะหอมกะทิอันเนี้ย
อ๋อ กรรเชียงก็คือใหญ่มากโอ้โห
เนื้อปูคือ
ให้ดูเนื้อกล้ามอ่อนนี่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 เนื้อกล้ามอ่อนเขาไม่อ่อนแล้วล่ะ <laughs> ใหญ่ขนาดนี้โอ้โหดูอันนี้คือเนื้อเน้นๆแล้วนะทุกคน <laughs> แม่ให้ดูในตัวเขาดิโอ้โหเนื้อก็คือเนื้อจริงๆพ่อจ๋าแม่จ๋าเนื้อทั้งอันนี้เขาแกะมาให้แบบทั้งตัวเลยเนาะ
สองก้ามคืออิ่ม ใช่แกะมาพร้อมทานเลยเธอแล้วดูที่กระดองเขาก็คือมีไข่ด้วยนะนี่
แม่จกไปเลยโอ้ยกับน้ำคล้ายๆน้ำหล่นเนาะแต่เขาบอกว่าเป็นน้ำ
ใช่เป็นแบบสูตรของภาคใต้
ต้มกะทิ ใช่ๆไปแม่
มา
ไข่เน้นๆ
เธอในกระดองคือเด็ดสุด
ลูกสาวก็คือกินคำใหญ่แข่งกับมามีเลย อร่อยไหมวันเนี้ยอร่อย <laughs> กินอยู่เมนูเดียวบอกอร่อยแล้ว
คำใหญ่แบบเต็มปากเต็มคำ
<laughs> ปลากุเลาแดดเดียวเนาะตัวใหญ่ๆโอ้โหทั้งพริกทั้งหอมแดงเนาะโอ้โหเขาผ่ากลางมาให้เลยกินง่ายอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
ใช่แล้ว โอ้โหเธอ อันนี้คือสวรรค์ของคนแบบคนขี้เกียจแบบเราอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องล้ออะไรแล้วคือตักไปกินกับข้าวได้เลยทั้งพริกทั้งหอมแดงนี่บีบมะนาวไปแบบนี้ ชิ้นใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
ใช
เผ็ดๆแซ่บ
่ กินกับแบบข้าวสวยร้อนๆเนาะ
ๆ ไปฮะแม่ จวดๆ
พอ
เนื้อปลาจะออกเค็มๆนิดนึงเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วพอกินแบบบีบมะนาวกับพริกอะไรเงี้ยดีงามมาก
นี่กับหอมดงหอมแดงเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมหวานขึ้นมาหอมแดงอ่ะ
ใช่เนื้อปลาหอมมากอ่ะ
<laughs> เบิร์ด <laughs> พี่ขอโกยลงไปเลยแล้วกันโกยลงไปเลย
โกยลงไปเลยจ้ะ
<laughs> อร่อยอร่อยมาก
โอ้โหโอ้โห
<laughs> อร่อยจริง
เหลือไว้ให้ลูกกับเมียด้วยจ้า
ไปฮะหมูโคกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ลองดู
เขา
ดีขึ้น
เขาว่านะ feel แบบคนใต้เขาเอามากินดับเผ็ดอะเนาะเธอเนาะ
พี่ว่านะ กินกับข้าวสวยคืออร่อยอย่ากินเปล่าๆอร่อยอร่อยมากกว่า
มันแบบกำลังดีเนาะ
มันจะแบบไม่เค็มเท่าตอนแรก เนี่ย
ฉ่ำๆ
อ๋อ
อันนี้คือของโปรดของนางเลยวันนี้เขาขอชิมให้ดูเองมา
<laughs> กินแบบสไตล์น้องแจ๋มทำไงรู้ป่ะเนี่ยโกยลงไปแบบเนี้ย <laughs>
โกยลงไปบนข้าวแบบนี้เลยค่ะ
กุ้งมาตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม กินกับหมูโคนะ ทั้งเผ็ดเนาะอีกอย่างหนึ่งเค็มๆตัดเผ็ด ทีเด็ดคนละครึ่งนะแม่ให้ดูให้ดูฮาร์ฟขอกินสตอเปล่าๆก่อนเด้อสตอนี่คือทีเด็ดเลยนะบอกให้
ได้ ได้เลย เห็นเธอกินแล้วน้ำลายแตกเข้าใจความรู้สึกแล้ว
อันนี้ปลาป้อนดีกว่า เป็นไงโชว์หวานกับลูกสาวโชว์หวานหวาน
อร่อย
<laughs> อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
โอ้โหสองคนนี้เขาก็คือหวานกันไม่หยุดป้อนกันไปกันมาเนาะ โอ้โหโอ้โหมันเป็นยังไงคะเปป้าอร่อยไหมคะอร่อยโอ้คุณพ่อคือยิ้มแก้มปริแล้วลูกสาวอ้อนขนาดนี้
อยากได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ขนลุกไงก็ไม่รู้ <laughs> กุ้งตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวเห็นไหม
เต็มช้อนไปเลยจ้ะ
แต่ แล้วเป็นกุ้งเป็นๆนะจ๊ะ อยู่หน้าตู้เมื่อกี้เนี่ย
สดๆจากบ่อไปเลือกเอาได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ เนื้อเด้งอย่างนี้
เป็นยังไงเอ้ย <laughs> เป็นไงคะเปป้า พอได้แล้วพอได้แล้วคนเยอะไอเขา
อันนี้น้องแจมสั่งมากินอีกอย่างนะฮะเป็นปลาเก๋ากุสลาดนี่มาเหมือนซาซิมิเลยอันนี้เป็นหม้อไฟเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีเซตผักมาให้ด้วยแบบนี้นะพี่เขาบอกว่าให้เอาผักลงไปลวกก่อนแล้วก็ค่อยเอาปลาตามลงไปแบบพอสะดุ้งสะดุ้งพอให้สุก
น้ำซุปหอมมากเธอนี่ให้ดูปลาที่เขาเพิ่งตักเมื่อกี้เนี่ยตอนต้นคลิปที่เราถ่ายให้ดูอะใช่ไหม
ใช่ คือแบบสดๆเลย
ดูมาเป็นเหมือนซาซิมิเลยทุกคนนี่เห็นไหมนี่แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มให้2ตัวแบบนี้นะเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนึงเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอันนึงเนาะชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มากเธอโอ้โหดู
ดูพี่เขาแร่มาให้สิ
เนื้อใสๆแบบนี้ นี่โอ้จะไปได้ปะเนี่ย <laughs> เอาไป
ไปได้เธอไป พี่เขาบอกให้รอน้ำเดือดแล้วก็จุ่มลงไปเลยค่ะ ทำไมเขามีแต่สุกแล้วจะโหดแต่อันนี้ทำไมสุกแล้วเหมือนบานออกอ่ะเธอดูดิชิ้นใหญ่มาก
<laughs> ชิ้นเปอร์เลย น้ำจิ้มด้วยเล็กไปเลยแม่ ไปฮะปลาเก๋ากุสลาด เด้งเด้งสู้
ใช่เธอ
บอกเลยกินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวหอมๆแบบนี้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆนี่แม่ ไป จุดจวด ถ้าได้น้ำเก๊กฮวยมีฟองหน่อยนะ
เธอ จะบอกว่าเนื้อปลาสดอะหวานมาก
หวานดิจริงๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะ
และน้ำจิ้ม ใช่แล้วน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาอะหอมอันนี้มากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะขิงอะ
ใช่ จะเป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขาเนาะ
ใช่
ชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่บึ้มอ่ะบอกเลย
ชิ้นหนึ่งกินสี่คำอะ
<laughs> ให้ดู texture เนื้อปลากันใกล้ๆนะฮะ อุ้ยอย่างสดไม่สดไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วเพิ่งตักเมื่อกี้นะ
สดกว่านี้ก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้ว เธอ
ร้อนไหมเธอ
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดไม่แพ้กันเลยอ่ะ
นี่ฮะ เหมือนเนื้อปลาลวกจิ้มอ่ะเนาะ
ใช่
เนื้อปลาหม้อไฟ เอาจริงพี่ว่านะตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยดูดิเพิ่งกินไป2ชิ้นเองอ่ะตัวหนึ่งน่าจะกิน 3-4 คนอ่ะได้สบาย
ใช่เอาจริงสองชิ้นก็คืออิ่มแล้วนะเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก
<laughs> ไปฮะทุกคนใครอยากตามมาร้านเขาชื่อปัญญาซีฟู้ดเกษตร-นวมินทร์นะฮะนี่จะอยู่หน้าปากซอยประเสริฐมนูกิจ 25 ครับทุกคนหาง่ายๆอันนี้ผมเช็คบิลมาให้ดูนะครับราคาอาหารแต่ละอย่างก็ประมาณนี้นะบนโต๊ะผมนะนี่รวมน้ำเปล่ารวมข้าวรวมอะไรหมดแล้วประมาณนี้ครับ
ร้านเขาก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มเลยนะทุกคนจะบอกว่ามาไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดเลยที่จอดรถหลังร้านเขาจอดได้เป็นร้อยคันเลยอะ
โคตรเยอะ
แนะนำว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพอยากกินซีฟู้ดสดๆอาหารใต้รสจัดนะให้มาร้านนี้เลยแต่มากลางวันอะดีมากเพราะว่าตอนเย็นคนเยอะต้องจองมานะ
ให้ดูนี่ <laughs> โอ้โหคนอย่างแน่นเลยแต่ถ้าใครอยากนั่งห้อง VIP เขาก็มีเนาะ
ใช่แบบเป็นส่วนตัวไปเลยเผื่อมาแบบจัดงานวันเกิดเนาะ
ไปป้าบ๊ายบายพี่ๆหน่อยค่ะลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบาย love you <laughs> กินไม่หมด
ย
<laughs> โคตรเยอะ
คือเอาจริงไม่ใช่กินไม่หมดนะอร่อยจนต้องสั่งกลับด้วย
นี่ร้านปัญญาซีฟู้ดนะฮะนี่เป็นโลโก้ปลาตัวใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนี่ของซีฟู้ดคือมีให้เลือกอย่างที่เราถ่ายให้ดูเลยอะ
เอาจริงบอกแล้วว่าของซีฟู้ดมีให้เลือกเยอะเหมือนอยู่ตลาดปลา
เรื่องจริงอันนี้คือเหมือนมาก
อันนี้คือเรื่องจริงแบบไม่จกตาเลย
เอาไปโบกรถเมล์กลับด้วยไป
โอ้โหจะไปถึงพัทยาไหมเนี่ย
<laughs>